มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ๋ง กด subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะ การเดินทางนี้มีอีกมากมาย เรือแจวรถไฟ เรือเมล์รถยนต์ อืม ถ้าโลกไม่มีรถ ไม่มีเรือ การเดินทางไปไหนมาไหนคงจะลำบากน่าดูเลยนะคะเนี่ย อ้าสวัสดีค่ะเพื่อนๆ กุ๋งกิ๋งกำลังอ่านหนังสือนิทานเรื่องการเดินทางแสนสนุกอยู่ค่ะ กุ๋งกิ๋งเคยดูหนังค่ะ จำได้ว่าประเทศไทยในสมัยก่อน เวลาที่เขาจะเดินทาง เขาจะใช้วัวใช้ม้าบรรทุกสินค้า แล้วก็ไปตามที่ต่างๆ อืม กว่าจะถึงต้องใช้เวลาตั้งหลายวันเลยล่ะค่ะ บางทีเขาก็ต้องนอนกลางป่าด้วยนะ นอกจากทางบกแล้ว เขาก็ยังเดินทางโดยใช้เรือ ผ่านทางแม่น้ำลำคลองด้วย เรียกว่าเป็นเหมือนเส้นทางหลักในการเดินทางไปเที่ยวเลยล่ะค่ะ พอกุ๋งกิ๋งมาอ่านหนังสือเรื่องนี้ ก็เลยจำได้ กุ๋งกิ๋งยังประทับใจอยู่เลยค่ะ อืม ว่าแล้ววันนี้เรามาสนุกกับการประดิษฐ์ของเล่นที่จะใช้ในการเดินทางกันดีกว่าค่ะ เอาไว้เล่นกับน้องต้นกล้า กุ๋งกิ๋งจะชวนเพื่อนๆทำเรือกันค่ะ เรือลำนี้กุ๋งกิ๋งจะตั้งชื่อว่า เรือน้อยโยกเยก จะโยกเยกยังไง เพื่อนๆเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ไปประดิษฐ์พร้อมๆกันเลยค่ะ ทาดา เรือน้อยโยกเยกเสร็จแล้วค่ะ โยกเยกได้เหมือนลอยอยู่ในน้ำเลยนะคะ <laughs> กิจกรรมที่กุ๋งกิ๋งชวนเพื่อนๆทำบอกแล้วว่าไม่ยาก แล้วก็สนุกมากๆด้วยใช่ไหมคะ <laughs> เรือลำนี้ของกุ๋งกิ๋ง เรือลำนี้ของน้องต้นกล้า เอ๊ะ ทำเรือให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยดีกว่า เราจะได้เล่นด้วยกันทั้งหมดเลย เย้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  สัปดาห์หน้า กุ๋งกิ๋งจะชวนเพื่อนๆไปทำอะไรสนุกสนุกอีก ต้องติดตามในรายการวันแสนสนุกของกุ๋งกิ๋ง ทางช่องกุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์ทุกวันพุธเวลาสี่โมงเย็นสำหรับวันนี้กุ๋งกิ๋งไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ